ป๊าด กูมาเหลือโตนเปแท้ห่านี่ เต็มพอดี
ห่มได้พร้อม
ใช้ห่มแบบใด นอนชั้นเดียวซ้ำตั่วนี่
แล้วก็ห่ม
ยามห่มห่มจั่งใด อืม ป๊าด มันจั่งใดจั่งรับน้ำหนักได้ น้ำหนักเท่าใดนี่
เปอภิมหา
เปท่านอภิมหาติ
แม่นค่ะจักออกจากบ้านไปผู้ปานเนี่ย
มีคนถามอยู่เดะ
ว่า
ว่าน้องคนนี้แม่นแฟนกำนันแพบ่พะนะ อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวมื้อวานนี้เพิ่นถามบักหลาย
ข้าว ข้าวจริงเลยสิเปิดเผย
มีคนถามอีหลีเดะ
อ้อ
คุณแม่อยู่คุ้มบ้านดอนแคนพู้นเพิ่นถาม มื้อวานนี้แม่ไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืมมื้อนี้บ่อยากอีกเด้
หือ
มื้อนี้บ่อยากอีกบ่
มันจื้นนี่เดะฝนตกบ่ไปดอก เดี๋ยวจั่งหาแนวอื่นมากิน
จั่งใดว่าสิเอาชุดแช่น้ำยาขึ้นตากฝนยังตก
จั่งใดจั่งบ่เสียว บ่ย้านมันขาดมันปุดลงติรึจั่งใด จั่งใดจั่ง
บ่แม่เขาเย็บเนี่ยเย็บแน่นหนาดีอะ
แน่นบ่หนาก็ช่างมันเป็นผ้าบางบางหนึ่งนี่บ่ย้านมันควกพาตุบลงติ คันมันตุบลงนี่น้ำหนักหลายหลายสิบ่ได้ไปฟื้นโรงพยาบาลกู่แก้วพู้นติ
ยังว่าสิยังแต่ซื่อซั่นเด้
ป๊าด นอนอยู่หมดคืนสอดแจ้งเลยติหนิ
เบิดคืนสอดแจ้งหากะตื่น
เซาไปนอนเปลแล้ว
บ่นอนแล้วในห้องห้องมีก็บ่นอนนอนเปลสำบายใจกว่า
เขาเจ้าอุตส่าห์หาห้องให้อยู่ส่วนตัวอย่างดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บ่มักค่ะมักนอนจั่งซี้ค่ะมาหาไก่ <laughs> กินข้าวเฮาแล้ว
น้ำหนักเท่าใดเดี๋ยวนี้เคธี
บ่แม่นร้อยสามสิบบ่ร้อยสามสิบสองบ่ <laughs> ตอนมาแรกๆนั่นร้อยร้อยยี่สิบเก้าตอนนี้ร้อยสามสิบกว่าแล้ว
เคยลดลงสิ เคยลดลงสุดสุดเท่าใด
สามโลสามโล
แล้วก็บ่คิดว่าสิลดอีกเลย
แม่นบ่คิดเลย
ร่วมงานกับกำนันแพอยู่โดนปานใดเธอ
มันปีนี้ปีที่แปดแล้วบ่
เอ้า โดนปานนั้นติ
โดนแต่พู้นน่ะแต่อยู่รุ่งที่ว่าแรกๆพู้นน่ะรวมปีนี้ก็สิแปดปีแล้วล่ะ
อืม แม่เคยเป็นเพื่อนเฟซกับเธออยู่
อืม
เออ แม่จำ แม่จำได้ว่าเธอ add เฟซมาหาแม่ก็เป็นเพื่อนเฟซกันเท่าซุมื้อนี้ล่ะ
แม่น
แต่ว่ามันก็บ่สนิทกันเนาะก็บ่ได้ทักไปถามข่าวถามคราวกันจักเที่ย ก็ติดตามแต่ผลงานว่านี่น้องเคธี่ น้องเคธี่หมอลำเสียงวิหคนะคะ ทุกวันนี้นะคะ คิดว่าจะอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยใช่ไหมคะ
ตลอดค่ะ
มาสัมผัสเบิ่งนี่เป็นจั่งใด
ก็โอเคค่ะสำบายดีอยู่ค่ะพอบ่เมื่อยบ่หยัง
หม้องอยู่หม้องเซาอิหยังก็ดีอยู่แม่นบ่ค่ะ
ดีค่ะ
ได้รับรับการต้อนรับจากเพื่อนเพื่อนในวง
แม่นค่ะอาหารมื้อละมื้อละเจ็ดคาบ <laughs> มื้อละเจ็ดคาบ
นางสิมีครัวเป็นของตัวเองเด้อค่ะ เอาคุณจงอางสิไปไสค่ะเมียหัวหน้าป๊าดมาแต่งตัวดีแต่มาออกคลิปนำจักสามนาทีแหน่ค่ะ
ข้าวค่ะ
เอาออกคลิปจากสามนาทีนะ
มาออกคลิปนำนี่จักหน่อยหน่อยแหน่พอได้มีสีสันให้นี่นี่
สิไปกินข้าวค่ะ
มานี่คราวเดียว อวยไปหั้นมันบ่สวย
ว่าไปใส่ยังสิสวย
มาอยู่ข้างข้าง เบิ่งดูพี่น้อง ผู้จ่อยก็จ่อยอีหลี วิวมันบ่สวยแหมมันเป็นจื้นจื้นมาเบิ่งดูผู้จ่อยก็จ่อย
ใหญ่กับใหญ่โพดดิ
ทักทายตามสไตล์ของนางกันน่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันจงอางพระร่างสอดแจงหมอลำเสียงวิหคผู้คุ้มเซิงหัวหน้านกพงศกรค่ะ
บ่ว่าเมียติเที่ยวนี้
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ เมียหลวงทวงสิทธิ์มาตามสัญญามาตามสิทธิ์แล้วก็มาตามเอ่อเขาเอิ้นว่าทะเบียนสมรส
อืม
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดสิมาเป็นเมียน้อยหรือมาเป็นกงเป็นกิ๊กหัวหน้านก
เอา
พักก่อนค่ะ
เวลาเว้าอย่าพยายามอย่าใส่แงกไปจั่งซั้น
อืม เพราะว่าเมียหลวงมาทวงสิทธิ์แล้วค่ะ
น่ากลัวแท้
นะคะ อันนี้คือภรรยาตัวจริงของบอสนกค่ะ
อย่าจะคิดว่าสิมาผะเหยอแม่นบ่รึจั่งใด
อย่ามาเผยอค่ะ อย่ามาอย่ามาหิวแสงแถวนี้ค่ะ ระยะห้าเมตร ฉันว่าฉันยิงบ่พลาด
เออ
ระวังไว้ดีๆค่ะ อีเฒ่ามาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย ปู่ก็รับแล้วย่าก็รับแล้ว เออ หมูหมาก็รับหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ ภรรยาถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ห้ามมาเว่อร์ห้ามมาเยอะ บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้ค่ะ จะมาหิวแสงบ่ได้ค่ะ
คัน
ฝนปืนฝนมีดไว้แล้วค่ะ พร้อมเหนี่ยวไก่เสมอค่ะ
คันเฒ่าเฒ่าจั่งแม่นี่คือบ่ได้คิดหยังใส่แล้วแม่นบ่ เพราะว่ามันกายยามแล้ว หรือจั่งใด
ไปถือศีลกินหมากค่ะ เฒ่าๆนะคะ ไปถือศีลกินหมากซุ่มเฒ่าๆซุ่มอยากเขา ซุ่มเออ อยากนู่นนี่นั่นอ่านกินเล็กน้อยพูนค่ะวัดค่ะ
อ่านกินเด็กน้อย
ไปถือศีลกินหมากค่ะ ซ้ำมันพันออกพรรษา
เฮ็ดจั่งใดสิปลงลงได้หะนี่ ซะมาหนักโอนโตน
เข้าสู่ร่มพระธรรมท่องพุทโธพุทโธมีสติสัมปชัญญะเออละโลภโกรธหลง
อืม
ความเลี่ยนงุ่นล้านงุ่นลดลง
คือลากยูกแท้บัดเฮ็ดจั่งใด
ลากอยู่กับรถอุดเหล่าอูเรื่องบุ้งลิบคุบลากชุกเหล่าวู
ปัจจัยสี่ต้องลดลงได้แล้ว
ปัจจัยสี่ได้กินขี่ได้อยู่
สี่นอน
อันอันอันสี่นี่บ่ได้อันนอนนี่นอนไปเลยแล้วก็บ่ต้องตื่นแหมเออกินขี่แล้วก็อ่าไหว้พระนอนไปเลยบัดนี้
<laughs> เออนอนไปเลย เออ ไป
มันอดบ่ได้นี่ล่ะ แฮ่งเฒ่าเท่าใดแฮ่งแรงขึ้นน่ะ เฮ็ดจั่งใด
อืม
ก็บ่ยากค่ะเข้า Twitter ค่ะเรื่องบุ้งลิบคุบแล้วก็ละลำลำตุ่มแล้วจูค่ะ
อืม
ขอบใจหลายหลายเด้อสำหรับวิกผมสวยสวยเด้อ
รู้จัก รู้จักสำเร็จความใคร่เจ้าของรู้จักช่วยเจ้าของ
เดี๋ยวสิมีแนวตอบแทนอีกอยู่ดอก สิมีแนวตอบแทนอีกอยู่ บ่ให้ส่ำนั้นดอกสำหรับวิกผมสวยสวย
ค่ะ ไปแล้วพี่น้องเบาหวานขึ้นค่ะ
อั่น ร้างปานใดนางก็เฮ็ดให้ใหม่ให้สวยได้นะคะ เอาสาวเคธีต่อให้มันได้จักสิบนาทีก่อน
ว้าวคือโดน
ไปกินหยังจงอางไปกินก๋วยเตี๋ยวติ อืม สาวจงอางคางสอดแจ้งความสามารถเลาหลายค่ะพี่น้อง
เมื่อคืน
ลำกลอนก็ได้ ลำ
เมื่อคืนอภิมหาโทรมาอยู่เด้
ซิ่งก็ได้ โทรมาว่าจั่งใด
บอกว่าให้คิดเรื่องตลกไว้เด้อจากเรื่องพะนะท่านได้คิดอยู่จักสิเล่นเรื่องหยังมื้อนี้
อ้า ก็ท่าปรึกษาเลาพู้นล่ะ เดี๋ยวเราคิดไว้แล้วเลาก็กลับมาเลาก็ว่ามันบ่ม่วนอีก
นั่งก็สิว่าเอ้ากูคือให้มึงคิดแล้วนั่งก็สิให้เฮาอีก
เออ
หนึ่งต่อละบอนมั่นน่ะนะ
อิหยังกว่า
มั่นแหม่หนึ่งต่อละบอน
บ่ว่าสิเฮ็ดหวานแหม
โอ้เลิศเลิศเลิศมีกะทิบ่
ซื้อมาแหน่
มีมีมีกล่องหนึ่งอยู่หน่อยๆ
เออเออเออ
เว้าเรื่องเฮ็ดกับข้าวนี่ต้องยกให้นางค่ะ อยู่กับครัวค่ะ นอนก็นอนเฝ้าฝาชีค่ะ หิวยามใดก็คือเดมือไปเปิดฝาชีขึ้นก็สามารถกินได้เลยค่ะพี่น้อง
ว่าสิเฮ็ดหวานแหมเขาเจ้าขุดมันมาเมื่อวานแหม
มันอิหยังล่ะ
มันอิหยังก็เพิ่นเอิ้นมันอิหยังก็มันหนึบๆแหม
อืม
หัวน้อยๆนี่แหม
มันแซง
น่าสิแม่น
เพิ่นไปก่นอยู่ห้วยนี่ตั่วหนิหมอลำบอยเลาอันนั้นอยู่
เออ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 
หมอลำบอยอันนี้ หมอลำบอย บุญญสิทธิ์นี่เลาเอิ้นแม่ไปชวนแม่ไปก่นอยู่
นั่นล่ะนั่นล่ะ ว่าสิปอกปอกปอกเปียกมันออกแล้วก็เฮ็ดหวานคือแซ่บดีนั่นว่าแล้วก็อยากอีกละ
เคที่ภัตตาคารนะคะ มื้อวานนี้ก็พาแม่ไฝเฮ็ดข้าวต้มนะคะ แม่ไฝก็เลยน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกแล้วล่ะ
เมื่อวานเบิดกัน
กินข้าวต้มหมดสามถ้วยค่ะ กับยำไข่เค็มกับยำปลา อั่น ผักกาดดองนะคะ
มื้อนี้มีผัดกะเพราหมูอยู่เลยค่ะ
กะเพราหมูสับหรือหมูชิ้นคะ
หมูชิ้นค่ะมีกะเพราหมูชิ้นแล้วก็มีปลาทอดหลายอย่างหลายแนวอยู่โอ้ย
สาวเคทีภัตตาคารนะคะ อั่น เป็นความจริงหรือว่ากำนันแพเว้าหยอกเธอซื่อซื่อที่ว่าเธอ อั่น
ว่า
อั่น ว่าเธอเคยเปิดร้านขายตำบักหุ่งเจ๊งไปแล้วสามเที่ยนั่น
เปิดอีหลีซุมื้อนี่ก็ยังอยู่
ร้านอยู่ไสโฆษณาได้
ร้านอยู่อันปากช่องค่ะอยู่โคราชร้านตำปักเปิดบ้านท่างอยนะคะตอนนี้คุณแม่เฝ้าร้านอยู่ค่ะคุณแม่ทำแทน
บ้านท่างอยอยู่อำเภอใด
อยู่ปากช่องค่ะ
อยู่ใน อยู่ในปากช่องเลยติ
แมนค่ะ
สมัยแม่เป็นเด็กน้อยแม่เคยไปเฮ็ดงานปากช่องเดะ เลี้ยวเข้าหม้องทางวัดที่ ที่มีพระนั่งอยู่เทิงภูเขาวัดสายัณห์หรือวัดอะไรนะ วัดไทรสายัณห์ เลี้ยวขวาเข้าไปเลย
อันนั้น อันนั้นมันสิเข้าไปในทางแถวแถวเขาใหญ่แล้วเด้
นั่นล่ะเลี้ยวขวาเข้าไปเลย
วัดอันนั้น อืม
บ่แม่นเดะ อั่น อั่น พระองค์ใหญ่ใหญ่ขาวขาวพู้นมันเป็น อั่น เขาอันนั้น อั่น พญาเย็นพญาไฟเดะนั่นแต่ว่าวัดสายัณห์นี่มันอยู่เลาะปากช่องพี้เดะ
อ๋อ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  อืม
ยามมาตลาดก็มาตลาดในปากช่องพู้นล่ะ ไปเก็บบักพริกโลละสามบาทห้าสิบ เก็บได้สองโลก็ได้เจ็ดสิบบาทละมื้อนั้น
เจ็ดสิบบาทกันหลายแล้วล่ะช่วงนั้น
เอ้อ หลายบักคัก
อืม
แต่ว่าส่วนมากสิบ่ฮอดสองโลนะ
<laughs>
นี่คือครัวของนางนะคะพี่น้อง
ทานกำลังคูฮ้อนๆอยู่
ค่ะ นางเฮ็ดหยังกินเพิ่งเสร็จนะคะ ไฟถ่านทันได้มอดคักอยู่พู้นค่ะ ครัวนางค่ะ ครัวส่วนตัวท่านอภิมหานะคะ ข้าวต้มเต็มหม้อหม้อกอกอยู่ มื้อวานนี้ก็
นี่อีกผู้หนึ่ง
พาแม่ไฝเฮ็ดข้าวต้มค่ะ แม่นีแน่อีกค่ะ อั่น แม่นีแน่นั่นหม้องนอน ที่แม่นีแน่ที่นอนอยู่นั่นคือผู้เลี้ยงบักหลง แต่ว่าเปลที่มีผ้าวางอยู่นั่นคือหม้องนอนบักหลงเดะค่ะนั่น ที่นอนไอ้บุญหลงนะคะนั่น ตอนนี้เจ้าของที่นอนไม่อยู่นะคะ เออ อ่า โอเคค่ะลูก แค่นี้ล่ะ ฝากพี่น้องติดตามมีหยังแหน่ มี Facebook
มีแต่ Facebook อะตอนนี้แม่ท่านได้เฮ็ดช่องอยู่บอ
YouTube อยู่หยังก็ทันได้มีแม่นบ่เออ เดี๋ยวค่อยค่อยทำไป
จ้าเคที่ทับทิมกรอบนะคะ